สวัสดีครับพวกผมบ๊อบบี้ วันนี้เราอยู่ในเกม Onmyoji อ่ะช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นผมเล่น Onmyoji เท่าไหร่นะอ่ะผมติด นะครับ สภาพตามตรงเลย จะเห็นได้จาก คลิป short ผมอะมาสนะอย่างเยอะอ่ะจริงๆผมอัด Onmyoji ไปก่อนหน้านี้แล้วรอบนึงอะแต่ อ่ะ อ๋อ ไม่กลับบ้านเธอ ทำไมลูกไม่กลับบ้าน เอส พี ไม่ได้จัง เอโย what the fuck เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ โอ้ my god อะไรครับเนี่ย อ่ะก่อนก่อนก่อนหน้าที่ผมป่าผมได้เศษ ผมได้เศษฮิกังมา ป่าได้เศษฮิกังสี่เศษ แต่ เอส พี ฮิกังบนะสี่เศษ แต่รอบนี้ป่าแม้แต่ เอส เอส แม้แต่ เอส อาร์ ยังไม่ติดเลย What the เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาย chain up จริงไหมเนี่ย นายจะ chain up แต่รอบแรกไม่ได้นะ โดนเกรียนเหรอ ผมชอบร่างเด็กเหมือนกันนะ แต่มันไม่เข้ากับคอมโบชุดผม ผมก็เลยไม่ได้ใช้ ถ้าผมมีร่างเด็กทั้งทีมผมจะใช้อยู่ พวกที่มีร่างเด็กครบทุกตัวกันน่ะเล่นสองสามพันวันน่ะ ผม ถ้าผมออนทุกวันตั้งแต่เล่นแรกๆผมน่าจะได้พันกว่าวันมั้ง ผมชอบก่อนผมออนบ้างไม่ออนบ้างเล่นบ้างไม่เล่นบ้างโอ้เพื่อนได้น้องแมวไป ดีใจด้วยนะเพื่อน ถึงแม้ไอดีผมจะมีเพื่อนที่พาไปปาถั่วเยอะก็เถอะแต่เพื่อน ไม่เคยได้ เหี้ยอะไรเลย ผมชอบนี้เลย เนี่ยเห็นไหมขึ้นสามสิบเนี่ยไม่ได้ออนกี่ชั่วโมงเนี่ย เฮ็ดซัมวัน
幾度とも天命とやらには決して屈さ
ทามามุเหรอ โอ้ โอ้เป็น skin ที่มาแปลกมากอะ สวยสวย แต่ไม่ซื้อไม่มีตังค์ ค่าไฟเดี๋ยวนี้ก็แพงขึ้นแพงขึ้นนะผมจ่ายค่าไฟอยู่รอบแบบ ค่าไฟรอบก่อนมันมันไม่หนักเท่ารอบเนี้ยรอบนี้เห็นเห็นค่าไฟแล้วแบบเหวอแบบ มันขึ้นขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่พูดราคาดีกว่า มันมันมันก็อาจจะไม่ได้ดูเยอะอาจจะผมผมผมมองมันเยอะขึ้นมาก สมมติแบบทุกครั้งเราจ่ายค่าไฟสิบบาทมาอีกครั้งเราจ่ายยี่สิบอะไรเงี้ย ตอนนั้นที่แบบเราคิดว่าเดือนนี้ อ่ะเดือนที่แล้วอ่ะเราคิดว่าเดือนที่แล้วเราเราแทบไม่ได้ใช้ไฟเลยเพราะ เพราะแทบจะนอนนอกบ้านอยู่แล้วอ่ะเพราะแทบไม่ได้ไปไหนอ่ะนอกจากผมมาอัดคลิปกระจุกกระจิก อ่ะผมอัดคลิปแป๊บเดียวนะ แล้วผมก็ไปลงผมไม่ได้แบบ ออนอะไรเล่นแบบหลังนอกรอบแล้วขนาดนั้นขี้เกียจเหมือนกัน ไม่มีอะไรให้ทำโอ้ผมเห็นแซลมอนใหม่ทุกคนเห็นหรือเปล่า มัน
時空と生死の境を越えてこそ、縁というものじゃ。
เอ อืมอืม ฉันว่ามันแปลกๆนะ มันการันตีร้อยหนึ่งอ่ะ แล้วมันมันสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เชนใช่ไหม อ่านหน่อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ รอดีกว่า รอตัวใหม่เข้าดีกว่า อ๋ออย่าลืมมาช่วยกันทำตรงนี้ด้วย ใช่ อย่าลืมมาช่วยกันทำด้วย เซิร์ฟเวอร์ progress ไปละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราน่าจะได้ปลาฟรีแปดครั้งใช่ไหม เจ็ด day เท่ากับห้าสิบหกอัน แต่ถ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับ เจ็ดสิบอัน ก็อย่าลืมมาช่วยกันทำ เช้านี้เหลืออะไรให้เราทำบ้างเนี่ย เช้าจริงๆนะ ผมเล่น น่าจะประมาณแปดโมง ไปเก็บ พี วี พี ท่านหน่อย ขึ้นถึงสักพันหกอะ ลดทุกพันหกคนอื่นเขาไปสองพันอะไม่ไม่เราไม่เก่งขนาดนั้นอะ เราเป็นพวกกี้กี้อะ เหมือนไอ้มดแดงอ่ะเราอาจจะไม่ใช่พระรองด้วยซ้ำอะ พระรองยังว่าจะมีบทไปนานอ่ะ เราอาจจะไม่ถึงพระรองอ่ะ เป็นแบบเป็นเพื่อนพระรองอ่ะเป็นแบบตัวประกอบกี้กี้อ่ะ มีบทบทเขาให้มาแค่เนี้ย ว่าที่ผมคิดผมพูดมากเพราะว่าผมอัดคลิปนะ พูดมากจริงแหละไม่เถียงก็ได้
私が守る。ほらほら、よいしょっと。私たちが送った仮面は外せない。
รอบนึงได้หกสิบเลยเหรอ แบบนี้ก็สักสิบรอบจะเป็นไรไป พูดเวอร์อะ เดี๋ยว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 มันจะมีพวกตื่นเช้ามาปาดผมอ่ะผมผมเคยเจอแบบ เมื่อก่อนผมจะชอบลงดึกๆเลยเพราะลงดึกๆโอ้ผมยังไม่ได้เก็บตัวข้างหลังเลยเลย แล้วผมเจอพวกแบบ พวกสเมิร์ฟอ่ะเป็นไอดีที่แบบ เป็นไอดีที่ดูไม่เก่งอ่ะ โอ้แต่ทำไมเป็นประตูอ่ะทำไมของเราไม่เห็นเป็นประตูอ่ะ เช่นนั้น หยอกหยอก ก็นั่นแหละเป็นแบบเหมือนพวกสเมิร์ฟอ่ะ ผมผมผมไม่ส่องปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาผมตีผมจะชอบเปิด เปิดไปส่องดู ไม่สิ ไม่ไปส่องเพจส่องอะไรพวกนั้น นะแล้วผมเจอแบบ เจอเวลประมาณยี่สิบสามสิบเว้ย แล้วทั้งทีมคือ อ่ะ full team full speed แบบโอ้ holy shit
がいる限り大丈夫です。
แข็งแค่ไหนเชียววะ โอเคมึงแข็งมาก
力よ。みんなは守る。
海は。
สำนันน่ะล่ะ เนี่ยเนี่ยมันจะเจอทีมมาปาดผมแบบนี้แหละ ทีมเขาเป็นทีม meta นะ meta ไม่รู้สิ meta ตอนนี้อะไรแต่ทีมเขาผมเคยเห็นเมื่อก่อนนะ เป็นทีมที่เก่งมากเลยนะทีมที่เขาเรียก เอส พี เอ่อ เอส พี อะไรนะไม่ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นตัว เอส เอส อาร์ ที่มัน ปลาใบไม้นะ ตัวนั้นเก่งมาก ถ้าเล่นทีมบอกเขาทีมถึกโยนฮิวเลือดแต่ว่านั่นแหละมาเจอทีมแบบทีมเห็นตรงแบบผมอะ ถ้าเขาทนได้เขาชนะเว้ยแต่ถ้าเขาทนไม่ได้ เขาระเบิด เหมือนทีมผมอ่ะถ้าสับเขาไม่ตายผมก็ระเบิด ไม่งั้นผมไม่เอาตัว speed มาสองตัว มันไม่มีคนคิดด้วยหรอกอ่ะมันจะมีคนเล่นทีมแบบนี้อยู่ปัจจุบัน เฮ้ยทีมสำหรับผมอะทีมแบบนี้คือทีมที่ผมเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะเป็นทีม meta ผมอ่ะคนอื่นทีมไงผมไม่รู้อ่ะแต่สำหรับผมเนี่ย meta ผมเป็นแบบนี้
よいしょ。
ก็ตายตายได้หมด ตุ้ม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  นี่แหละของน้องหมูกับตัน meta ผมเป็นแบบนี้ มันเป็นทีมแบบดับเครื่องชนอ่ะ ถ้าถ้าว่าไม่ตายลือกกับตายเทียน
その
อ๋อขอโทษทีนะพอดีว่ากบเพียงไวอ่ะกบผมอาจจะไม่ได้เป็นกบที่แบบ speed ไวที่สุดในเกมเพราะผมผมเคยเห็นกบ speed ไวที่สุดสำหรับผมมันประมาณแบบ เกือบเกือบสี่ห้าร้อยอ่ะ speed รวมอ่ะ มันไปตีกันไม่รู้อ่ะช่องหนึ่งติด speed ยี่สิบขึ้นเลยเหรอ แต่ผมกบผมมัน อ่ะมันไวที่สุดสำหรับผมได้แค่เนี้ยผมมีปัญญาทำแค่เนี้ย มันมันทำเพิ่มได้แหละแต่ แต่แค่หากบตัวเดียวอะผมไปทำตัวอื่นดีกว่า ผมไม่ใช่สาย พี วี พี จ้า โอ้ผมไปดู เออ ผมไปดูยูกิโอมาไอ้ภาคฟาโรไร้หนามน่ะ เออไร้น้ำไร้หนามอะไรนั่นน่ะ ผมไปดูภาคแรกมาแล้วแบบ ผม ผมเป็นไคบะผมก็กำหมัดจริงๆอ่ะ เสกคุริโบ เสกคุริโบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมเป็นไคบะผม ไอโย what the fuck มันเป็นภาคที่ไม่มีกฎเกณฑ์จริงๆนะแบบไม่มีกฎที่แบบต้องอัญเชิญอย่างนั้นอย่างนี้ เล่นยังไงก็ไม่ชนะยูกิ
下が
ไอ้ยิง ยิงกระดูกยิงช้างเข้าบูไอบูไอเน่า what the fuck <laughs> เฮ้ยเกมจริงมีแบบนี้ไหมเนี่ย
よいしょ。
ถ้าเป็นยุคปัจจุบันมันมาการ์ดฟิวชั่น มันมันก็ต้องมีตัวฟิวชั่นแต่มันฟิวชั่นมั่วไม่ได้เหมือนยุคก่อนอะ ไม่ยุคก่อนดิภาคแรกฟิวชั่นมั่วแบบมั่วเกินอะ ใช้สอนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ยิง ใช้สอนฟิวชั่นแล้วก็ยิงช้างเข้าไปในท้องบูอายอ่ะ บูอายทั้งตัวเอาช้างยัดก็ไม่มิดเนี่ยหรอ โอเค วาระสุดท้ายของผมมาถึงละ
みんなの願いを私が守る。
ฉันอยากได้นี่จังเลย แต่ฉันเปิดไม่ได้อะ กูฆ่ามันก่อนเลยโทษฐานกูเปิดไม่ได้ โอ้ถึก เออถึกขนาดกันเชียววะ
思いの力よ。レイジ。
ตายซะ
山は崩れ。
เอาจริงๆเราจะเก็บพันหกใช่ไหม อ่ะถ้าพันแปดได้ก็จะดีมากๆเลย พันแปดได้พอ เพราะมันมันจะรีพวกเนี้ย เลิกขอมารีบเก็บดีกว่า อ่ะคลิปจะปิด <laughs> ก็ต่อให้เราพันแปด Challenger เลย มันอาจจะดูไม่ยากนะ
みんなの願いを
แต่ถ้าเราเจอทีมบั๊ก
私が守る。
มันก็จะยากขึ้นปะนี้อ่า ไม่ชอบเวลาเล่นแล้วแบบ เวลาผมทำช็อตไปมานะผมชอบ ปิดเสียงไง เสียงตัวเองผมจะ ผมชอบปิดเสียงเพราะผมจะชอบพูดคนเดียวแบบพูด พูดคนปั่นๆผมก็เลยปิดเสียงตัวเองแล้วก็เปิดแต่เสียงเกม ไอ้ปิดเสียงตัวเองนี่ไม่ได้หมายถึงเงียบนะ หมายถึงเวลาใช้คลิปอะปิดเสียงพูดด้วย ปิดเสียงอินพุตปิดเสียงแบบเสียงคนเข้าอะ เออมันมีคนเข้าใจแหละ แต่แบบ ผมพูดไม่เข้าใจเองแหละ เออ แกจะเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของฉัน
私と一緒にお月見しようよ。
วาระสุดท้ายของแกมาถึงละ <laughs> โอเค ถึงพันแปดละ ว่าแต่คลิปต้องจบแล้วสินะ เราก็มาไกลกันพอตัวเลยล่ะ เป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเก็บเฟซกัน อ่า ดูนี่นะ ไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เราจะได้ตั๋ว มาช่วย ช่วยเพื่อนเขาซัมมอนกัน แบบนี้เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้ อยากได้มาก อยากได้ตัวนี้ อิซานามิใช่ไหม อิซานามิ สวยมาก อ่ะ สำหรับผมเกม เกมที่มัน รู้สึกสาวงูอ่ะ ไอ้ไม่ใช่ชีวิตจริงเป็นคนชอบงูนะ ไม่ใช่นะเว้ย หมายถึงในเกม ในเกมเนี่ยแบบ ตัวที่เป็นงูมันดูแบบ ดูทรงพลังมากในเกมเนี้ย ไม่รู้สิ อาจจะเพราะแบบ ผมไม่เห็นมังกรมั่ง ผมก็เลยรู้สึกแบบเอองูมันเท่ อาจจะเพราะไม่เห็นมังกรไม่นับตัวนี้นะ
一体どこに行ったの？
ไม่นับนี่นะ นี่ไม่ใช่มังกร <laughs> ดูยังไงก็ขนม ก็นั่นแหละอ่ะ ชัดพูดแล้วหงุดหงิดว่ะ <laughs> เลิกทำมันนี้ไม่ทันพูดแล้วหงุดหงิดเนี่ย เฮ้ยดีไหม เฮ้ย เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้านะ